สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับพ่อแม่พันธุ์ทางฟาร์มของเรานะครับ สายพันธุ์ปลาเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับ ทั้งปลาหางนกยูงแล้วก็จะเป็นปลาสอดนะครับ จะมี white platinum แล้วก็จะมี tiger นะครับ ปลาสอดจะมี2สายพันธุ์อ๋อแล้วก็มีปลาสอดโกดักนะครับ อีก1สายพันธุ์ ปลาสอดโกดักเนี่ยก็จะเป็นสีดำทองนะครับ ทางฟาร์มของเรานะครับ จะยังไม่ได้นำเข้าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเข้ามามากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านช่วงหน้าร้อนมา แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนกำลังเป็น อุณหภูมิที่พอดีในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ปลาเนี่ยมันออกลูกได้ดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะที่หลายๆฟาร์มหรือว่าหลายๆ พื้นที่ที่เป็นเพื่อนๆมือใหม่ หรือว่าคนที่อยากจะเลี้ยงปลาหางนกยูงปลาสอดปลาสวยงามพวกนี้นะครับ ได้เริ่มเพาะพันธุ์กัน ก็จะเป็นในช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ ที่ให้ลูกให้ผลผลิตดีที่สุดนะครับ ในการเพาะพันธุ์ปลา โอเคนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปชมสายพันธุ์ ที่ทางเรามีตอนนี้นะครับ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆเนี่ยก็จะนำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ค่อยๆเลี้ยง ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยการเลี้ยง การให้อาหาร การเปลี่ยนถ่ายน้ำ การดูแลนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาดีๆว่าเรา ชอบปลาสายนี้ แล้วเราจะเลี้ยงเขาในสภาพแวดล้อมแบบไหน อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ โอเค ไปชมกัน ตัวนี้นะครับจะเป็นปลาสอดนะครับทุกคน เป็นปลาสอด tiger แล้วก็ white platinum นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้ เดี๋ยวแกะแล้วก็เอาลงอ่าง เอาลงบ่อตรงนี้ให้เพื่อนๆชมนะครับว่า จะสวยขนาดไหน สำหรับใครที่สนใจจะเลี้ยงนะครับ ทางเราเนี่ยก็จะเน้นเป็น หลักๆเลยจะเน้นเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ จะไม่ได้เลี้ยงเยอะแล้วก็ ไม่ได้เลี้ยงมากมาย แต่จะเน้นที่คุณภาพมากกว่า เดี๋ยวให้ชมก่อนว่า เราจะแยกนะครับทุกคน เราจะแยกเป็นสอง บ่อนะ เราจะไม่ผสมรวมกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมในบ่ออีกทีว่าจะสวยขนาดไหน แมวเข้าบ้าน เอาแมวเข้าบ้านก่อน นี่คือผู้ช่วยประจำฟาร์มของเรานะครับผม ว้าว ก็จบไปนะครับตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็สวย ตัวนี้จะเป็นหูช้างนะครับ เป็นหูช้าง red tail นะ มองเห็นไหมมันสะท้อนแสง มองไม่เห็น นี่ทุกคนดูสิ จะยังไงดี นี่นะครับก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์หูช้าง red tail นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูโดยที่ไม่ผ่านกล้องนะครับ น้องจะตัวใหญ่มากนะ นี่ก็กำลังท้องป่องๆครับ จะมีลูกแล้วล่ะ น่าจะไม่ถึงเดือน เดี๋ยวก็คงได้เห็นปลาตัวน้อยๆออกมา ถัดไปนะครับจะเป็น ตัวนี้จะเป็นปลาสอดนะครับ ปลาสอด tiger ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็มีลายสีดำแบบนี้นะครับ มีตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมียอีก2ตัวนะครับ น้ำในบ่อนี้จะเป็นน้ำที่เป็นน้ำฝนครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำประปาครึ่งหนึ่งนะครับ จากที่เคยเลี้ยงมาก็คือ ปลามันจะชอบมาก แล้วก็จะคึกไล่ตัวเมียนะครับ นี่แบบนี้เลยในการผสมพันธุ์ ปลาค่อนข้างที่จะชอบน้ำฝนนะครับ แข็งแรงนะครับทุกคน ปลาแข็งแรงมาก ไล่ตัวเมียแบบคึกคักมากนะครับ ตัวผู้ ถัดมานะครับจะเป็นปลาสอด white platinum นะครับผม นี่จะเป็น white platinum โอ้โห ดูสิ แพลตินัมแบบสะท้อนแสงอะทุกคน ขาวจนสะท้อนแสงแบบ นี่ก็ตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย2ตัวเหมือนกันนะครับ white platinum ทุกคนดูสิมันสะท้อนแสงแบบว่าสีขาวอะเป็นแบบเรืองแสงสีขาวเรืองแสง เนี่ยดูดิ มองเห็นไหม ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ แต่ถ้ามองในกล้องมันอาจจะแบบ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ขาวจนสะท้อนแสงสิสวยมากนะครับ ตัวจริงสวยมากนะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นโค้ยครับผม นี่คือไฮไลท์ของฟาร์มเลย นี่ มองเห็นไหม นี่นะครับ นี่พ่อพันธุ์ นี่จะเป็นโค้ยทักซิโดนะครับผม นี่ ตัวใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้ามองผ่านกล้องมันอาจจะดูเหมือนตัวเล็กๆนะครับ นี่ก็ท้องนะครับผมน่าจะไม่เกิน1 เดือนนะครับ คงจะได้ลูกละ จะตักให้ดูได้ไหม นี่ทุกคนดู ว้าว โอ้มันสะท้อนแสง เคยถ่ายคลิปลงอยู่นะครับตัวนี้สอด2สายพันธุ์นี้นะครับก็คือเพิ่งคัดมาวันนี้เลยนะครับทุกคน ตัวนี้ไทเกอร์เดี๋ยวมาคอยลุ้นนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับว่า น้องเนี่ย ผสมพันธุ์กันถึงไหนแล้ว จะได้ลูกกี่ตัวนะครับนี่ทุกคนดูสิ โหสวยมากๆเลยใครที่มีบ่อที่เป็นสีดำนะครับแนะนำเลยนะครับสายพันธุ์นี้ หรือว่าใครที่ต้องการพ่อแม่พันธุ์สวยๆเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะเพื่อนๆนี่คือพ่อแม่พันธุ์แบบ white platinum ตัวครีบของเขาเนี่ยก็จะเป็นประกายนะครับเป็นประกาย สีฟ้าอ่อนๆนี่ทุกคนดูสิ ปลาค่อนข้างที่จะชอบน้ำฝนนะครับผมถ้าฝนตกมาแล้วก็ น้ำในบ่อเนี่ยเป็นน้ำฝน สัก 30% 50% นะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นน้ำประปา อย่างเงี้ย ปลาเขาจะคึกมากเลยนะครับแล้วเขาก็จะชอบมากๆเลยด้วย ด้วยความที่น้ำฝนเนี่ยมันจะมีค่า pH แล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับที่พอดีต่อการเจริญเติบโตของปลานะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องสังเกตปลาของตัวเองด้วยนะเวลาที่เจอน้ำฝนเนี่ยปลาแข็งแรงพอไหมนะครับที่จะมี ภูมิต้านทาน ไม่ป่วยนะครับไม่เป็นโรคนะครับเพราะว่าถ้าปลามันไม่แข็งแรงยังไงก็ป่วยนะครับถ้าโดนน้ำฝน แต่ถ้าอย่างเนี้ยคือปลาคึกคักร่าเริงแปลว่าเขาชอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องสังเกตปลาของตัวเองนะครับในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆทุกๆเช้าเราตื่นมาให้อาหารเขาเนี่ยต้องสังเกตดูด้วยว่า เขาสดชื่นร่าเริงดีไหมหรือว่าป่วยหรือเปล่าว่ายน้ำแปลกๆหรือเปล่านะครับ วิธีการรักษาของเราไงครับที่เราใช้ก็คือง่ายๆเลยนะครับจะเป็นการเปลี่ยนน้ำ 50% นะครับหรือว่าถ้าเป็น ปลามีอาการแย่มากเกินไปนะครับก็เปลี่ยน 100% เลยครับ จะไม่มีการใส่ยารักษานะครับเพราะไม่เคยใช้ได้ผลเลย โอ้ทุกคนดูสิ นี่คือน้องคึกมากเลยนะครับทุกคน นี่คือแสงธรรมชาตินะครับไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะแต่ตัวน้องสีขาวขาวแบบว่าสะท้อนแสง ขาวจั๊วะเลย ถ่ายจากกล้องมือถือนะครับ ถ้าเป็นกล้อง ถ่ายรูปเลยเนี่ย น่าจะสวยกว่านี้นะทุกคน วันนี้เราก็ใช้กล้องมือถือถ่าย และนี่นะครับก็คือสายพันธุ์ที่ฟาร์มเรามีตอนนี้นะครับ ก็จะเร่งพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะผลิตผลผลิตเนี่ยออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาในเรื่องของปลาหางนกยูงเกตนะครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเรื่อยๆ แล้วก็ จะหาสายพันธุ์ใหม่ ๆนะครับ เข้ามา เติม ให้มากมายหลากหลายมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามกันด้วยนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา อัปเดตปลาเป็นกลุ่มไหนอีกนะครับ ฟาร์มเราเนี่ยจะเอาปลาแบบไหนเข้ามาอีกเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปถัดไปครับผม